อยากขับแคมรี่แต่โดนจี้ด้วยเงินดาวก็มาหาป๊อปดิครับพี่ไม่ต้องดาว 200,000 ไม่ต้องผ่อน 20,000 มาหาป๊อปวันนี้เอา 200,000 ไปเลยครับ เมื่อมาออกแคมรี่กับผมคันนี้เป็นไงนี่แหละครับที่มาของคำว่าซื้อรถมือหนึ่งนะครับมือสองก็ดูเลยครับรถใหม่สภาพป้ายแดงการันตีศูนย์ดอกเบี้ยเริ่มต้น2 บาทเองครับพี่ไม่สะดวกมาเซ็นถึงที่ส่งถึงที่ฟรีทั่วประเทศถ้ามันยังไม่สุดนะเหมือนที่บอกครับเป็นเหมือนทางเลือกลองเลือกดูไปออกใหม่ต้องดาวมา 200,000 ผ่อน 20,000 ใช่ไหมแต่มาหาน้องวันนี้เอาแบงค์10มาแลก 200,000 ฟังไม่ผิดครับแบงค์10ใบเดียวเลือกเอาชีวิตพี่เลือกได้ครับพี่อ่ะวันนี้ก็อยู่กับเจ้าตัว Camry นะครับ 2.0G โคตรหล่อโคตรสุดนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับสวยๆใหม่ๆครับยางเต็มๆให้ดูสภาพรอบคันก่อนเบาะภายในเป็นเบาะหนังสีเบจครับโคตรหรูหราผมบอกเลย นะครับบางคนบอกขายถูกขนาดนี้มีปัญหาหรือเปล่าการันตีไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวยกล้องไฟไหม้กลับใหม่นะครับถ้ามีมาเอาตังค์คืนไปการันตีไม่มีอยู่แล้วเช็คศูนย์มาตลอดครับสวยมากข้างหลังของเรานะครับคันนี้ก็มีม่านกันแดดครับมันให้มันเหมาะสมกับผู้บริหารหน่อยแดดมาแยงตาได้ไงหน้าบางอยู่นะครับ ลองดูข้างหลังครับมีแอร์หลังนะครับเป็นไงรักรถจัดถอดรองเท้าขึ้นนะครับให้ดูที่การกระทำครับคำพูดใครก็ทำได้นะครับตัวนี้มีแอร์หลังครับพี่แล้วก็จะมีช่องเสียบนี่ครับเป็นแบบ USB เลยนะครับโคตรดีนะครับเสียบสายชาร์จได้เลยแบบผู้บริหารเฮ้ยแบตหมดเสียบเลยนะครับผมโคตรดีครับพี่ตัวนี้ก็ เปิดไฟได้ฝั่งแค่เราคนเดียวเฮ้ยอยากอ่านหนังสือ ใช่ไหมเนี่ยเปิดไฟได้นะครับทั้งสองทางนะครับผมแล้วก็มีม่านข้างหลังด้วยนะครับในเรื่องของตัวนี้ในเรื่องของด้านหลังครับไฟด้านหลังเป็นไฟแบบ LED โคตรสวยครับลูกค้าปุ่มตรงนี้นี่สามารถกดเปิดได้เลยนี่ครับข้างหลังสวยๆนะครับเดิมนี่ให้โชว์นะอันนี้คือเราโชว์ให้เห็นข้างหลังว่าเราเช็คทุกจุดนะครับเหมือนรถป้ายแดงเลยอ่ะต่างกันตรงไหนเอาปากกามาวงนะครับ นี่ให้ดูภายในครับในเรื่องของออปชั่นของ Camry 2.0G ตัวนี้นะจ๊ะนี่ครับเหยียบเบรกอะไปเลยครับ นี่ครับตัวนี้ก็จะมีปิดรถดับอัตโนมัตินะตอนที่เราจอดติดไฟแดงเนี่ยมันจะดับอัตโนมัติกดตรงนี้มันจะหายดับเลยนะครับโคตรดีครับพี่มี cruise control นะครับมี multifunction มีเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับแล้วก็มีแบบออโต้ด้วยไฟเป็นระบบออโต้นะครับแอร์เป็นระบบออโต้ทุกอย่างเป็นออโต้หมดแยกซ้ายขวาได้เผื่อเราหนาวคนขับร้อนนะเผื่อคนขับร้อนเราหนาวก็ตามนั้นครับแยกฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับประมาณนี้10 คนแรกกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาคือเราคอมเมนต์เลข10ด่วนเลยถ้ามันยังไม่สะใจหรือจะเลือกเอาขับฟรี1 ปีก็ได้เป็นไงโอ้โหออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้า นะครับและยังไม่พอพี่หลักแสนไม่ถึงล้านราคาเดเน็ตเงินสดตัดโปรไม่รวมแบบรวมค่าทำการสนใจวันนี้บอกอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งทุกช่องทาง Facebook YouTube TikTok ปอยสามเหลี่ยมออโต้ สวัสดี ครับ